สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อนจ๋า ต่อจากเมื่อวานเด้อเพื่อน ต่อจากเมื่อวานจ้า มะม่วงที่ต้นมันสุกเยอะเพื่อนจ๋าต้องรีบกินเด้อ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อวานที่เมื่อวานเพื่อนจ๋าเราก็เอาผสมสีเด้อ ข้าวเหนียวมะม่วงสายรุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วงสายรุ้งชิมสิ แซ่บ ข้าวเหนียวมูน แซ่บพอดีอร่อย หวานกลมกล่อมเพื่อนจ๋า ออกเค็มนิดๆ อืม มะม่วง เพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากินด้วยกันเด้อ ทำเอง ทำเองจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงสายรุ้ง ฟินเฟอร์ ดูเหงื่อไหล ร้อน อุบลร้อนมาก มะม่วงอร่อยมากเพื่อนๆมะม่วงอร่อยมากเพื่อนมะม่วงหลังบ้าน อือหือเหงื่อ เพื่อนเหงื่อเต็มเลย โอ้โห บรรยากาศ ร้อนสุดๆ วู้ ว้าว ดอกไม้หน้าบ้าน เพื่อนจ๋าเป็นคนไม่ค่อยชอบกินของหวานด้วยเพื่อน แต่ว่ามะม่วงสุกชอบ อร่อย นานๆกินทีก็โอเคนะ นะจ๊ะ เพื่อนจ๋าอิ่มแล้วอ่ะ สาวน้อยกับพ่อเล็ก สีสันมากเลยเพื่อน โอเคค่ะเพื่อนจ๋า <coughs> อิ่มแล้วเด้อ วันนี้เมนูนี้เป็นเมนูที่สองเพื่อนจ๋าโอ้โหสำหรับวันนี้เด้อเพื่อนจ๋า โอเคค่ะเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วเด้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจ๋าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ